คลิปนี้ครูปูนและ Bakery Depot จะชวนมาทำเมนูที่อินเทรนด์ที่สุดในตอนนี้ Triple B Cheesecake ค่ะ ใครอยากทำเมนู Triple B Cheesecake อร่อยๆ แบบนี้ สั่งซื้อเซ็ตพร้อมทำได้ที่ Line @Bakery Depot เลยค่ะ อยากได้สูตรขนมอร่อยๆ แบบนี้ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ